มหรสพสมโภชงานค่ำคืนนี้ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันครับ ทักทายสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านด้วยละกันครับ หลายคลิปที่ได้เห็นอภินันท์ภาพยนตร์โลดแล่นอยู่ใน ช่องลีทองจีนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งครับ เห็นรถแล้วก็คลาสสิกเลยครับวันนี้ มาสมโภชงานให้เจ้าภาพเหมือนเดิมครับผม บิ๊กจุ๊กอภินันท์ภาพยนตร์ บรรยากาศช่วงนี้จะ4 โมงแล้วนะครับอู้นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกลาซาวมหาสารคามนะครับ แต่บรรยากาศวันนี้ไม่ค่อยสู้ดีเลยครับ ขับรถมาเมื่อกี้นี่ฝนตกนะ แต่ตรงนี้ไม่ตกนะครับ เห็นแค่รถก็กินขาดแล้วครับพี่น้อง ความคลาสสิก โอ้ นะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยนะครับ ที่ยังใช้ หน้าทอง ไฟวน ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับ รถหน่วยนี่ต้องใช้คำว่ารุ่นคุณปู่แล้วนะ แต่ก็ยังทำสีให้ ได้จวดจ้าดกันอยู่นะครับ สีจุกอยู่ด้านบนแล้ว ทำไมเข้าหน้างานค่ำจังเลยครับป๋าวันนี้
อ๋อวันนี้เป็นวันพิเศษครับ
เจ้าภาพเพิ่งติดต่อบอกหรือว่า
เขาติดต่อหลายวันแล้วครับ
แต่มันเข้าไม่ได้เนาะใช่ไหม
ครับ ครับ
มีวิธีการ
ครับงานเขามีพรุ่งนี้ครับ
อ๋อ วันนี้ก็คือว่า
มาตั้งเล่นๆครับ
หมอลำเล่นวันไหน
วันนี้ครับ
โอ้
วันลำต่อก่อนวันนี้
ประเดิมกับเราเลย
ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้ก็มีอีก
มีครับผมอยู่3 คืน
แต่พี่จุ๊กนี่อยู่ตรงนี้เลย
ครับตรงนี้เลย
หมอลำก็มีกี่วัน
วันเดียว
วันนี้วันเดียว
วันที่13อีกเจ้าหนึ่ง
อ๋อ
หนูอะไรหนูพาอะไรนะ หมอลำใหญ่
โอ้
อันนี้หมอลำต่อก่อน
แล้ว
เร็วหาดูในลูก
จะมีผลต่อเสียงกันไหม
ผมไม่เปิดแรงหรอก เขา
ก็คือของเรานี่ก็คือ
พอดีพอดี
อ๋อ ของเราเน้นฉายหนังอย่างเดียวเลย
ไม่ใช้หนังอย่างเดียวรู้ภาษากับไม่ได้ไม่เปิดใส่เขา
อ๋อ
เขามั่งจะเปิดใส่เรา
ก็คือแค่นาวาอยู่
ตู้เขาใหญ่หนึ่ง
อ่ะ ช่วงสงกรานต์
ครับ
อยู่นี่เลยบ่
อยู่นี่แหละครับ12ไปวัดตะโก
อ๋อ อยู่นี่ก็คือวันนี้วันที่
ถึง11
11
ครับ
12ก็ตะโก
13ว่าง14ไปวัดโพลุ่มไซ
โอ้
อันนั้นแหละ
คุณปู่เป็นไงบ้างช่วงนี้ วิ่งสบายเลยบ่
สบาย
ทำแบบ
สุดยอด
<laughs> เบรกติดดีแล้วใช่ไหม
โอ้ดีมั่งไม่ดีมั่งไปได้
<laughs> อภินันท์ภาพยนตร์นะครับ หน่วยนี้ก็ถือว่าโอ้โห
ปั่นไฟวันนี้ปั่นไฟ
ไม่เคยถามเลยนะ พี่จุ๊กทำหนังตั้งแต่ปีไหน
ปีไหนนอน
เริ่มทำเลย
สมัยฟิล์มเนาะ
เออ
โอ้ยจำไม่ได้
หลายปีนะ
มันเกือบ10-20 ปีแล้วนะ
ถ้าไล่เลี่ยกันมาก็ตั้งแต่คมสัน วุฒินันท์
ใช่ ครับ
นนทนันไม่ทันเนาะ
นนทนันไม่ทันยังเป็นเด็กโรงหนังอยู่
ตอน ตอนพี่จุกมานี่นนทนันเลิกทำยัง
เลิกทำพอดีเลย
เลิกทำพอดี
พอซีดีมันขึ้นมา เขาเรียกว่ามันจะมีซีดีกำลังมีแผ่นซีดีมานะ
อ๋อ
แหละ แต่หนูหยุดทำ
เทียนทองล่ะ
เทียนทองอ่ะตรงนั้นคือกัน
หยุด
หยุดคือกัน
ก็คือเหมือนเป็นไม้ต่อ
มันได้ต่อหยุดเรา
อ๋อ
รถหนังเทียนทองจะมาไหวโกดังหมดเลย
สรัญยูอะ
สรัญยูไปก่อนอีก
สรัญยูก็ไปก่อนพี่จุกอีก
ไปก่อน
ไปก่อนแล้วก็ถึง
เฮ้ยสรัญยูขึ้นก่อนเรา
นั่นแหละก็คือ
ก็แกไปก่อน
สรัญยูหยุดก่อนไหมหยุดแล้ว
แกหยุดแล้วเราก็มาต่อ
พี่จุกถึงมา
ครับมาต่อ
อันนี้ของบุรีรัมย์นะ
บุรีรัมย์มาต่อ
โอ้
อยู่นานอยู่
แล้วก็ใครอีกอะ
สมัยฟิล์มอ๋อ เรื่องไหนเนาะ น่าจะเป็นองค์บากนะ หนังแรงๆนะองค์บาก
อื
นั่นแหละทำตรงองค์บาก
ม พี่จุกทำอะไรมาก่อนถึงอยากทำหนังตอนนั้น มีประสบการณ์ไหมถามก่อนเอา
ทำ ไม่มี
ปูปูปลาปลาเลย
ครับคือ อยู่โรงหนังไง
อ๋อ
ลูกพี่สมชายช่างใหญ่เขียนรูปที่ไปมาเนาะแกเป็นคนช่างเขียนแต่เราไม่รู้ว่าแกเป็นเขียนรูปดอก
ครับ
ไปปลูกข้าวโพดใกล้แก
อืม
แกถามว่าไปลบป้ายโรงหนังไหมให้เดือนละ100ไปครับชอบเนี่ย
โอ้
เดือนละ100ลบคือแปรงสีนิ้วนะครับไม่ใช่ลูกกิ้ง
ตอนนั้นเดี๋ยวนะตอนนั้นพี่จุกวาดเป็นหรือยัง
ยังไม่เปลี่ยนครับเป็นแปรงสีนิ้ว
วาดนี่ไปเรียนหรือว่าไป
ไม่เป็น
เอาวิชาตรงนั้นเลย
ไปคือไปแบบ ยังไงหรอ ไปปุ๊บ เห็นเราลบป้ายเนาะเห็นเด็กโรงหนังมาขึ้นป้าย
เออ อืม
เราก็ไปขึ้นกับเขาช่วยขึ้นป้ายคัดเอาหนังนะ
ครับ
ผู้จัดการเห็นว่าอยู่โรงหนังไหมเห็นเดือน300อยู่ครับกวาดโรง
เออ
กวาดโรงไปมาก็เห็นเขาฉายหนังก็ขึ้นไปฉายหนังกับเขา
ได้ ได้จับ
ช่วย
ได้จับไอ้เครื่องฉายไหม
ได้จับพึ่งฉาย
เปลี่ยนฟิล์มไหมเปลี่ยนฟิล์มไหม
ช่วยเขาฉาย เปลี่ยน
พี่จุกเปลี่ยนฟิล์มได้สบายเลย
มันมีสองเตา
อ๋อโอ้ถ้าสองเตามันไม่ต้องสาวดิเนาะ
ครับมีสองเตา หนังลงสองเตาใช้คนเดียวได้ ตอนนั้นก็มันจะเป็นเตาถ่านเนาะโรงแกนเนาะเตาถ่านหมุนนั่ง
อืม อ๋ออยู่แกรนด้วย
โรงแกน
อ๋อแกรนจะอยู่
อยู่โรงแกนครั้งแรกเลย
แต่แกรนโรงหนังยังอยู่นะ
ครับ
ทุกวันนี้ยังอยู่นะ
ครับผมจะเข้าไปได้เพราะว่าผมรู้จักเขาข้างในนั่นคือว่า
เออ
เดี๋ยวพี่น้อยอยากไปเดี๋ยวผมพาไปถ่าย
เออเออเออแต่ถ้าว่าตรงโรงน้ำแข็งน่ะไม่อยู่แล้ว
เพราะ ก็องค์เก้าอี้ ก็ยงเก้าอี้เนี่ยอยู่หมด
ครับ
เราก็จะตากผ้าไว้ข้างในโรงหนัง
เออ
ลงจอหนังก็อยู่งั้นแหละ
แล้วเนี่ยโปสเตอร์อ่ะอันนี้เรียนมาใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้เรียน
เออ
ก็ดูลูกพี่เขาเขียนเอาช่าง
ก็ต่อยอดจากวันที่ไปโรงหนัง
วันที่ไปมาไม่รู้เรื่องหรอกเป็นยังเป็นเด็กหนุ่มยังสนุก
นั่นแหละ แต่ก็คือเห็นเขาวาดอันนี้คือเนี่ยรูปอย่างนี้คือไม่ได้เรียนนะ
ครับไม่ได้เรียนครับ
ไม่ได้เรียนเลย
เฉ ช่างใหญ่มาก็เอาแล้วตั้งป้ายวางป้ายเขียนรูปนะเราก็ต้องช่วยแก
เออ
เอาสเก็ต
คิเรไม่คิเรไม่รู้คือได้จับก่อน
ครับเอาสเก็ตเข้าไปสเก็ตเอาสเก็ตมั่วๆเขาไม่ได้สอน
เออ
แล้วก็ เลยเราก็เขียนเลย
ครับ
เขียนแบบตะพื้ตะพือ
อ๋อมา
เขาจะบอกว่า
เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนทางนี้เดี๋ยวดัง โอ้ โอ้ผมนึกว่าพี่จุกจบศิลปะมาเนี่ยนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยวาดเนี่ย
ครับ
โอ้ แต่คือ
อันนี้ วาดสีน้ำ
เมื่อก่อนก็คือเขียนเยอะนะ แล้วก็รถหนัง ของบุรีรัมย์นี่เพ้นท์ให้หลายคันนะ
ครับ ที่อยู่บุรีรัมย์เนาะ
ครับ
เราไปฉายหนังข้างบนโรงหนังแกนเรามองข้างล่างมันจะเป็นห้องเขียนป้าย
อืม อืม
เรามองไปข้างล่างเห็นเขาเขียน ป้ายโค้กเนาะ50 บาท
เออ
แต่ก่อนมีป้ายโค้ก
โปสเตอร์สมัยก่อนคือถ้าเป็นโปสเตอร์ใหญ่ต้องเขียนอย่างเดียว
สปอนเซอร์ มันจะมี ใช่มันจะมีผ่าโค้กที่เขาแถมให้นะจะไปเขียนตามห้างร้านเขาเวลามี
ครับ เออ
โฆษณาเขาให้เขียนเรามองไปข้างล่างเฮ้ย
เออ
เรามาฉายหนังใครจะจ้างเราฉาย เราหาไปฮัดเขียนป้ายดีกว่า
เออ
เห็นเขาได้ตังค์
อืม
เลยผมก็เปิดร้านป้ายอยู่ข้างบกสไม่รู้ว่าที่ใครละป่าผม
แต่ตอนนั้นยังไม่มีหนังนะ
ไม่
แล้ว เริ่มต้นจุดเริ่มต้นคือยังไงถึงได้มาเป็นหนังจนเป็นหน่วย
มี อ๋อ อยู่ที่บิ๊กบอย
เออ
ชวน
หุ้นกันเลย
ประมาณ มีเงิน 3,000 หรือ 4,000 ไหมพาไปขึ้นเครื่องฉายก็จอหนังใช่นี้ทำไมมันถูกแท้
เออ
มีป้าไปเอาเลยใส่รถปิกอัพมาคูณ
ได้อะไรมาก่อนตอนนั้น
ได้ โครงจอหนังโครงจอ12 เมตรจอหนังเตาฉาย ก็หัวเครื่อง
อืม ตอนนั้นเป็นเตาอาร์กไหมหรือว่า
เตาถ่าน
ถ่านเปลี่ยนแบบ ไอ้ตัวอาร์กเลย
ตัวผู้ตัวเมียใส่กัน
ไม่ใช่โหลดนะ
ไม่ใช่
โอ้เปลี่ยนทั้งคืนน่ะ
ใช้แต่เตาถ่านมาครับ
<chuckles> ไหม้เป็นว่าเล่นเลย
โอ้ จนตาจะมองไม่เห็นแล้ว
อ้าวตอนนั้นได้ทุนมาเท่าไรนะ
ทุนมาตอนแรกนะประมาณ 3,000 กว่าบาทเอง
ได้จอ
ได้จอ
พาจอมาแล้ว
ผ้าจอโครงจอเตาฉายอีก
แล้วก็ เตาฉายตัวที่มันเป็นจุด
หัวเครื่องไปหาซื้อเองอีกครับหัวเครื่องอีก
อ๋อมาแต่เตาหลัง
ใช่
หัวข้างหน้าต้องหาเองอีก
ต้องหาใหม่
แต่ยังไม่ได้ออกงาน
ยังค่อยทำไปครับ
เออแล้วก็รถล่ะ
รถอ๋อ รถโอ้โห อยากได้
อืม
ทำไงเนาะเอามีเงิน 5,000
อืม
คือเงินเขียนป้ายเราสะสมไว้ 5,000 ไปดาวกระเทียนทองเจวันลี
ครับผม อ๋อ ไม่ใช่คันนี้ไหม
คันนี้
เอาในคันนี้ตั้งแต่แรกเลยนะ
ครับ
โอ้คันนี้นี่อยู่กับพี่จุ๊กตั้งแต่คือตอนที่
ทำหนังเลยครับ
ทำหนังเลย แล้ว ที่มาที่ไปคันนี้ไปเป็นรถหน่วยหนังมาก่อนไหม
ใช่ของ ณัฐนนท์
อ๋อนัท
เสียแปะณัฐนนท์ อ่า
โอ้โฮนานมากเกือบจำไม่ได้เลยนะ
อ่า ณัฐนนท์เคยไปฉายบ้านยางอยู่
เอ
ครับตอนนั้นผมยังไม่มีรถหนังเขามีงานเรื่อยๆของเขาโอเค
อๆๆๆ ก็ไม่รู้ว่า
ใช่
ที่มาที่ไปเป็นไงไม่รู้อะแต่คือไปผ่อนกับเทียนทองมาก็คือ
อ่า ใช่
ได้คันนี้มา
เทียนทองยึดของณัฐนนท์มา
อืม
จอดแล้วตอนนี้ผมถามช่างว่าช่างมันมีหลายคันเอาคันไหน ช่วยดูผมหน่อยแกว่าเครื่องเอาคันนี้เลยเครื่องแดง
สภาพตอนนั้นเป็นไงบ้างเครื่องคันนั้น
โอ้ยังไม่ได้ซ่อมอะไรเลย
เออแต่
ไม่มีซ่อมเบรกกับ20 ปียังไม่เคยเปลี่ยนมันเลย ครับ
อันนี้คือสภาพ20กว่าปีนะครับพี่น้องมันก็เลยถึงแบบ
ของมันเลย ของมันเลย
เออหนักขนาดนี้โอ้เนาะ
ของมัน นี่ลูกสาวนี่
เนี่ยไหนๆๆๆ
มาดูตรงนี้ จนพังหมดแล้วนี่ไม่ได้อะไรเปลี่ยนเลยนี่หมด
<laughs> โอ้น็อตเหลือ4ตัว
ครับ
โอ้ผมไม่ขี่ด้วยนะนี่
ขายแล้วขายแล้วนี่ คันประจำ
เออ
คันประจำเลยขายแล้วนี่
เออเอา
ขายแล้วขายแล้ว
เนี่ย20กว่าปี
เราจะใช้ยางหลังยางเปอร์เซ็นต์เสร็จละ1,800
สมัยนั้น โอ้พอจะได้ใช้ไปก่อนตามงบ
ครับ
สมัยนั้น ไฟฟ้าก่อนไหมหรือ
ไฟฟ้า
แต่มันลำบากนะฉายสมัยก่อนถ้ามันไฟฟ้านี่บางหมู่บ้านมันไม่มีไฟพี่จุ๊กเริ่มใช้เครื่องปั่นไฟช่วงไหน
ช่วง พิพัฒน์ยุทธ
อ๋อมีพี่พัดอีกนะเออ
พิพัฒน์ภาพยนตร์ยุทธ
ใครทันของพี่พัดไหมพี่พัดผมก็เคยจ้างไปบ้านผมนะ
อ่า อ่าก็นั่นน่ะนั่นแหละ
ไปได้เครื่องปั่นมาจากใคร
เนี่ยเครื่องปั่นของเขา
ตัวนี้คือติดคอรถของเรามาตลอดเลยใช่ไหม
ใช่เครื่องปั่นของพิพัฒน์ตอนนี้พิพัฒน์ให้ เสียประดุษไปบริหาร
อืมอือๆๆๆ
ครับ เสียประดุษก็ว่าผมก็ว่าเสียประดุษถ้าบริหารเราเครื่องปั่น มันคงใช่ของหนังของเสียประดุษไม่ได้ดอกผมคงขอซื้อต่อไปอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่มันเล็ก
เออมันเล็กมันเล็กจริงมันเล็กจริง
มันได้20 โล
ของ
เหมาะกับสำหรับของผมเลย
อ๋อ
ได้จึงได้ใช้มาทุกวันนี้
ก็คือต้องเข้าใจนะครับว่าแต่ว่าสมัยก่อนนะจะไม่มีการลากนะสมัยก่อนก็คือเนี่ย
<laughs>
จะหน่วยใหญ่ๆก็ตามนะผมจะเห็นกันแบบนี้เลยนะไม่รู้เป็นเหมือนกันไหม เครื่องปั่นไฟจะไว้ตรงคอรถเลยเขาเรียกว่าคอรถแต่ถ้าจมไม่ต้องพูดถึงอะล้อหน้า
อ่า เรียบร้อยครับข้างหน้า
<laughs> ร่องไหเลย
ร่องหายแล้วครับ
แต่สมัยก่อนเครื่องปั่นไม่ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เขาพอแต่เขาไม่เน้นเครื่องเสียงแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
30-40 เพราะว่า ต่อสมัยก่อนอนุกรมถูกไหม
ใช่มีฮอนตั้งโอ้ผมชอบ
<chuckles> เออ
ไทยสงวนไทยสตาร์ฉายโอ้
ราคาแพงไหมเอ้าสมัยก่อนรับคืนกันจักบาท
เอวะมันจะลืมเราประมาณ
สมัยฟิล์มนะแต่ฉายยันเช้านะ
สายฟิล์มก็ได้ราคาอยู่เด้
เออ
แล้วมันก็เฉียดกัน5-6 พัน 7,000เท่านี้แหละ
แต่มันจะทำหนังยากมากนะเมื่อก่อนต้องใช้คำว่ายากหนึ่งคนฉายก็ยาก
ฉายยาก
สองมันดูแลยากมันไม่เหมือนสมัยนี้เนาะ
นั่งมวง นั่งเหมือนนั่งรู้แต่ฟิล์มโอ้
เออ
<laughs> สะดุ้งเลย
อุปกรณ์มัน
กับบางทีเรา เรื่องสุดท้ายมันฉายแจ้งใช่ไหม อีก3 ม้วนไม่ได้กอ อ่า
กลับหัว
ตอนนี้ให้แฟนกอ พอไปฉายกับหวยโอ้ยคือหนังมันฉายไม่จบมันแจ้งก่อน
เออ ครับ
อีกที่2 ม้วนอะไรมันไม่จบไงมัน
อู้แต่อุปสรรคเยอะมากสมัยก่อนนะจริงๆคือ
โอ้ ทำหนังมาจำได้
ผมเคยเห็นฉายๆไป
ทำหนังมาจำได้จอล่ม7 ที
เจ็ดทีแล้วนี่
7 ครั้ง
เนี่ย ล่าสุดเห็นล้มที่อะไรนะบ้าน
ว่าบ้านไปบ้านฝ้ายบ้านฝ้าย
เออ ล้มก็ตั้งใหม่ล้มก็ตั้งใหม่แต่ขออย่าเป็นคนเป็นอะไร
ตั้งไหมครับ ใช่ใช่ถูกต้องให้มันล่มเลยออกมาให้มันล่มเลยอย่างนี้นะมันล่มเลย
เคยเจ้าภาพจ้างช้าสุดกี่โมงไปถึงหน้างาน
ช้าสุดเนาะประมาณ5:30กับ6 โมงอ่ะ
ทำไมเขาถึงยังจ้างอะพี่ผมยัง
เขาอยากดูหนังไง ครับแต่ทุกวันนี้ผมไม่ไปหรอกเหนื่อย
ไปถ้าอย่างงั้น <chuckles>
ครับมันเร่ง
โอ้แต่สมัยก่อนมันไม่ได้แบบนี้นะ
ครับ
เวลาไปฉายนี่มันไม่ได้เงียบเหงาแบบนี้นะ
เรา มีอายุแล้วคือเราคิดไปมากว่าเราเหนื่อยมันเร่งเนี่ย
ใช่ไหม
มันเร่ง งานเร่ง
สมัยก่อนนี่ FC เยอะนะ
งานเร่งงานเร่ง
เนาะสมัยก่อนนี่คือถ้ามีหนังนี่คือแบบ เหมือนหมอลำวงใหญ่ๆสมัยก่อนสมัยทุกวันนี้เลยนะ
โอ้นี่แหละ ผมจะบอกนะทุกวันนี้นะไม่ว่ากันนะครับ ใครก็ล่มหมอลำเนาะเสียงอีสานไม่ดอกครับนับมือสมัยพวกเรานะ
อืม อืม อืม
หนังตอนนี้คือนันทวัน
เออ
ไม่มีใครล่มได้อันนี้เรื่องจริงแต่ไม่ว่ากันนะครับ
อันนี้คือ
ทุกรายการเราพูดแบบเนื้อผ้าเนาะ
อ๋ออันนี้คือ
งานของเขา
ก็ต้องมี idol เป็นของ
งาน งานของเขาเราดูงานว่างานของเขาโอ้
แต่ละหน่วยอันนี้ก็ อา
หน้างานก็ต้องเป็นนันทวัน
อันนี้สำหรับพี่จุ๊กก็คือถ้าทุกวันนี้มือหนึ่งก็นันทวันแต่ถ้าหมอลำก็เสียงอีสาน
ครับ ครับ ใช่
อันนี้ในฟีลของพี่จุ๊กนะ
ในฟีลของผมนะ ความหมายเนาะมันความหมาย
เออนะครับอา
ครับถ้าว่ารถแห่ใครดังๆก็ว่ากันไปครับทุกวันนี้ครับ
แล้ว เนาะ
รถแห่โอเคอยู่ครับแล้วแต่แกทำมาหากิน
สมัยก่อน ตู้เบสเยอะขนาดนี้ไหม
เฮ้อตู้ค้างสีค้างหมูปาก15
เออ
<laughs> ใส่รถอะไรเนาะใส่รถอีแตนไป <laughs> ใส่รถอีแตนไป
แค่นั้น ข้างละกี่ใบ
ข้างละ12ใบ
โอ้แต่12ใบ15นิ้ว
15 นิ้ว
แต่เมื่อก่อนต้องเข้าใจนะว่าเครื่องเสียงแพงมากเครื่องเสียงแพงจริงๆนะพี่น้อง
ยกคนเดียวแป๊บเดียว
คือไม่ได้มีมือสองที่จะมาขายแล้วซื้อกันแบบสนุกอย่างงี้นะ
ใช่ 1,500
ซื้อเฉพาะแค่หน้าทองนี่จะอ้วกแล้วนะเมื่อก่อนนะ
ครับ 1,500 2แท่นคมสันอยู่กับผมยังอยู่ทุกวันนี้
เออ
ของแท่นครับ
ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้หรอกเนาะหน้าทองไม่ได้เยอะถ้าหน้าทองเยอะขนาดนี้นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่หน่วยใหญ่เลยนะ
เหนื่อยใหญ่เนาะ <laughs> ขนาดนี้ก็ย้ายแล้วนี่รู้มันคือ
ใช่ไหมเอ อ
อยากทำแบบมันดูไปมันบึกบึน
อืม ไฟสมัยก่อนไฟกระแทกก็
ใช่
ไอ้เหมือนตูดหลังสิบล้ออะ
ใช่
ใช่ไหม
เราจะมีไฟหลอดจำปาข้างจอน่ะมันปึ๊ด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 
เออขึ้นตลอดนะไม่มีกระดิกหรอก
ขึ้นตลอดขึ้นตลอด
หน้าจอก็ไอ้หมุนๆ
แล้วหมุนไอ้ไฟสีอ่ะ
ใช่ไหม เออธงก็
ครับ
ฉีดสเปรย์กันเลยนะไม่มี LCD อย่างนี้นะ
ใช่
แต่คือ ทำไมมันมีเสน่ห์จังอะสมัยก่อนเนาะดูหนังก็คือไม่มีหนีกันนะ
โอ้
เพราะหนึ่งมันไม่มีโทรศัพท์
นอน ใช่ถูกต้อง
สองหนังไม่มีทางที่จะออกไปให้คนได้ดูก่อนแน่นอน
แน่นอนเลยครับ
ต้องรอจากทีวีอย่างเดียว
แมน
ซีดีก็โอ้โฮสมัยเมื่อก่อนอย่าใช้คำว่าซีดีเลยเขาเรียกอะไรนะวิดีโอ
วิดีโอ
โคตรนานอะกว่าจะได้ออกอะเพราะฉะนั้นหนังก็คือโอ้โฮ
ม้วนวิดีโอ ครับพอตอนนี้ เทียนทองเขาทำหนังแบบเลี้ยงลูกน้องหนังกลางแปลงเนาะเลี้ยงลูกน้องให้ไปเล่นแต่ทำความหมายเขาทำโรงหนัง
ครับ ครับ
เขาทำทุกจังหวัดของภาคอีสาน
อืม
เทียนทองตอนนี้เปลี่ยนเป็นไอ MVP อะไรนะ
อ๋ออันนั้นก็คือป๋าเทียนทองเป็นคนผู้บริหาร
ใช่ครับ
ฟิล์ม
ฟิล์มเขาจะซื้อมาของสามคนฟิล์ม
มีเหลืออยู่ไหมเอาผมถามเนี่ยปี58แล้วเนี่ยถ้าสมมุติเครื่องฉายกับฟิล์มนี้ยังมีเหลืออยู่ไหม มีที่ไหนเราหาดูได้บ้างไหม ระบบฟิล์มนะ
โลกฟิล์มนะ น่าจะอยู่
อย่างของเทียนทองอย่างเงี้ยคือ
อ๋อเทียนทองขาย
แกทำเป็นโรงหนังสมัยก่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วฟิล์มที่แบบฉายเสร็จอะไปอยู่ที่ไหนกันน่ะ
คือแกะเลาะสต็อกเลาะหมดเลย
คนตอนนี้หมดแล้วใช่ไหม
ให้คนมาเหมา
อ๋อมีคนมาซื้อ
ได้ ได้ข่าวว่าเสี่ยบอยเหมาไปทั้งโกดังเลยจักเอาเงินมาจากไหนสุดยอดเลยเสี่ยบอยเนี่ย
แต่ภาคกลางนี่ก็คือเนี่ยทุกวันนี้ยังเห็นพากันฉายฟิล์มกันอยู่นะ
เอาไปขาย ใช่เอาไปขาย แถว
แต่ต้องเข้าใจนะว่าฟิล์มตอนนี้ไม่มีหนังใหม่แล้วนะ
ไม่มีแล้ว
หยุดผลิตหมดแล้ว
ไม่มีแล้วหยุดแม้กระทั่งหนังโรงฉายอย่างเนี่ย
ก็ไฟล์เป็นดิจิทัลหมดแล้ว
ใช่เดินกดรีโมทเดินหนีเลยหนังโรงแต่ก่อนต้องไม่3 คนกับ4 คนครับเพราะมันฉายทั้งวัน
เออ
ฉายทั้งวันครับช่วยกัน
แต่หนังโรงฉายง่ายนะเพราะว่าใช้เครื่องฉาย2ตัว
ครับพัดกัน ใช่พัดกัน
มันไม่ต้องมานั่งซาวนะ
ใช่
เออสับเลยปุ๊บๆใช่ไหมแต่ของ
ใช่ ฉาย 2 ตัวตัวหนึ่งอ่ะถ้าฉายคนเดียวได้นะ
อืม
ตัวหนึ่งอ่ะ มันจะมดม้วนใช่ไหม
เออ
มันจะมีปุ่มแดง
เออ
พอดู mark ว่ามัน mark 2อ่ะมันมากดปุ่มแดงปุ๊บเอาตัวนี้ลง
แค่นั้นเอง
ทางไหนก็ตัด
อันนี้ก็ใช้ไป
เตานั้นตัดเลยซาวตัดอะไร
แต่ถ้าของพี่จุ๊ก
หลอดดับ
1เรื่องต้องสาวกี่ม้วน
<laughs>
สาวกี่ม้วน
โอ้เรื่องหนึ่ง6 ม้วนก็ต้อง6 ม้วนตัว
ตอนฉายตอนแรกพี่จุ๊กสาวฟิล์มเองเลยไหมหรือจ้างหรือจ้าง
สาวเอง ทำเองใช้เองหมด
<chuckles> 1คืนกี่เรื่อง
หนึ่งคืนก็5 เรื่องนั่นแหละ
5เรื่องนี้เริ่มฉายตั้งแต่เมื่อก่อนไม่ได้ฉายดึกนะ
2 ทุ่มกว่า
สองทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มครึ่ง
1เรื่องใช้ประมาณกี่ฟิล์มนะ
หนึ่งเรื่องประมาณถ้าหนังยาวก็6 ม้วน ถ้าหนังสั้นก็ 5 ม้วน
1 2เรื่องที่1เรื่องที่2นี่ยังพอไหวนะพอ3 4นี่เริ่มง่วงแล้วนะ
โอ้เริ่มแล้วครับไหนจะมาดูฟิล์มกับหัวกับหางอีกไหม
ไม่เคยมีแบบหลับจนผู้ชมต้องมา
ว้ายจอขาวครับเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวว้าย <laughs> โอ้นี่ประจำ
เออนะ เออเอามาไปดูเครื่องเสียงเราหน่อย
เอาสุดยอดเลยเอาขอบคุณหลายๆครับ
นี่นะครับผมสอบถามกันหน่อยเออ คลาสสิกครับ ก็ตามยุคตามสมัยเด้อพี่น้องนะครับอันนี้ก็ได้สอบถามนะครับ พี่จุ๊กบอกว่าถ้าเป็นยุคสมัยนี้ก็ต้องนันทวันภาพยนตร์นะครับถ้าเป็นอีสานหมอลำก็ต้องเป็น เสียงอีสานนะครับนี่เลยนะครับนี่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่พี่จุ๊กบอกว่านี่ถ้าหน้าทองเยอะขนาดนี้หน่วยใหญ่เลยนะ นี่นะครับ แต่ว่าพอมาตามยุคตามสมัยทุกวันนี้ต้องเข้าใจนะครับเครื่องเสียงมือสองสวัสดีเสี่ยแบงค์ด้วย
สวัสดีครับผม
ทหารรุ่นพี่ผมเนี่ย
เป็นไงเด้อ
ก็ยังจนเหมือนเดิมครับผม
โอ้ยแสนซับเล่าขอให้ล้านไวๆเด้อ
<laughs> ไปเรื่อยๆครับเหมือนรถขายโอ่ง
โอ้ยขายองค์ขึ้นรถไฟเลย
<laughs> อ่ะนี่แหละครับตู้มีประมาณนี้เรียกใช้กันได้นะครับทั้งไฟฟ้าแล้วก็เครื่องปั่นไฟนะครับก็ ยังอยากจะกลับมาทำฟิล์มไหมพี่จุ๊ก
โอ้ไม่ทำแล้วครับ
<laughs> โอ้โหเลยบ่เหนื่อยแล้วนี่คือเหนื่อยของแท้แล้ว ดิจิตอลกดทีเดียวนอนเลยใช่ไหม โอ้นะเอา นี่แหละครับระบบแสงสีเสียงก็ประมาณนี้นะครับ ราคาหลักพันเด้อพี่น้องเขตบุรีรัมย์บ้านเรานะครับมีงานก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับแต่ถ้าอยู่ในดงในป่าไม่มีไฟฟ้า เรียกใช้กันได้นะครับในส่วนของ ระบบเครื่องปั่นไฟนะครับก็นี่แหละครับ เบส กี่ใบนี่12ดอกนะ จอก็น่าจะ14นะตัวนี้นะครับพี่จุกบอกว่าขอประมาณนี้แหละใหญ่เกินสู้ลมเหนื่อยเปล่าๆวันนี้ใช้ stand นะครับ นี่รถหน่วยครับผมคลาสสิกเลย วันนี้ก็ได้มาพูดคุยในส่วนของ ประวัตินะฮะเก่าๆต้อง ถามนะฮะคนที่อยู่กับบรรยากาศเก่าๆเราได้แต่ชมนะแต่คือเราไม่สามารถตามไปดูแต่ละพื้นที่ที่เสียจุกแกไปฉายวันนี้ก็เนาะ อ่ะพอได้หายคิดถึงครับพี่น้องนะฮะยุค 90 ทุกๆท่านแล้วกันแต่พี่จุกก็ยังรับฉายอยู่นะ
ตอนนี้ก็ จะให้เป็นกำลังใจให้ช่างสมชายครับป่วยหนักเหลือเกินลูกพี่ใหญ่
ช่างสมชายนี่คือใครครับ
ช่างเขีย
ป้าย
นรูปวาด อยู่ศรีสะเกษที่มีหนึ่งเดียวที่ยังเขียนอยู่ในของ
อ๋อ
ภาคของเราตรงนี้นะ
ครับ
ครับ
ป่วยบ่
ป่วยเป็นมะเร็งปอดตอนนี้ก็ให้อาหาร
อ๋อ
ทางสายยางอ่ะ
อ่ะก็เป็นกำลังใจให้ มาคำถาม
เพราะว่า ลูกพี่เราถ้าไม่ได้แกเราไม่ได้มายืนตรงนี้
อ๋ออันนี้ก็คือต้องขอบคุณแกด้วยเนาะด้วยบุญวาสนาหรือว่าบุญนำพา
นี่ครับ โอ้ครับ ครับไม่รู้จะไปทำอะไรเราน่าจะเป็นก่อสร้างอะไรไม่รู้
เนาะ
ครับ
ก็คือพอพี่จุ๊กได้ไปเจอแกมันก็เลย
ก็ได้มาอย่างนี้ไง
เนี่ย
มาจุดนี้
เออ
ครับ
ตอนนี้ อ่ะจะปิดคลิปแล้วพี่จุ๊กมีธุรกิจอะไรกันบ้างที่พี่น้องสามารถเรียกใช้กันได้ตอนนี้
อ๋อธุรกิจ มีรถแห่โฆษณาเขียนป้ายเขียนรูปทำเบ้าขาย
ป้าย เออโฆษณานี่คือวิ่งที่ไหน
อ๋อวิ่งในเมือง
รับแค่ในเมืองบุรีรัมย์บอก
ใช่ในเมืองบุรีรัมย์
ก็คืองานเล็กงานใหญ่
งานโฆษณาตามห้าง
จะชอบแบบคลาสสิกก็เขียนเอาหรือจะเป็นโปสเตอร์พิมพ์ให้แบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นแบบ
ใช่ ใช่
งานข้าราชการงานที่แบบงานบุญงานวัดได้หมด
ใช่ <laughs> ครับใช่ครับ
เขียนป้ายแล้วก็ทำว่าวด้วย
ครับ
แล้วก็หนัง
หนังเป็นงานอดิเรก
เออ หนังนี่คือ
งานแห่เป็นงาน
งานหลัก
หลัก
ทุกวันนี้ประจำการอยู่ที่ไหน
อยู่บ้านหนองม่วงโรงไฟฟ้า
หนองม่วง อ๋อ
ทางมาคูเมืองนะครับ
แต่ไม่จำเป็นหรอกพี่น้อง
ยอด ครับโทร
ทุกวันนี้ติดต่อหนังกริ้งเดียวเบอร์โทรศัพท์อะไรพี่
<laughs> เอาหน่อย
เออ ครับ
0819660324 ครับ
รับใช้แต่ถ้า5
ครับรับใช้
โมงไม่ไปให้นะทุกวันนี้
ถ้าคุณเป็นคนขยันคุณจะประสบความสำเร็จ ครับ
อืม
นี่เรื่องจริง
ผมเคยได้ยินคำนี้เขาบอกว่าคนขยันอยู่ที่ไหนแล้วเหนื่อยจริงไหมพี่
อ่ะไม่มีงานเหนื่อยถ้ามีงานไม่เหนื่อยผมคิดอย่างนี้ครับอันนี้เรื่องจริงครับ
<laughs> โอเคโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับแนวคิดของพี่จุ๊กสุดยอดเลยครับผม
เดี๋ยวจะบอกทีหนึ่งว่า ผมมาแต่ตัวยายเก็บมาเลี้ยง
อืม
ไม่มีพ่อแม่
เออ ครับผม
สู่มาคนเดียว
นี่
สู่มาเนี่ยอะรถหนัง
เนี่ย เนี่ย
รถแห่
เออ
เรารถเก๋ง2 คันแต่ไม่มีที่อยู่เพราะไม่มีที่ชื่อ
เออ
<laughs> ยายเก็บมาเลี้ยง
สู้ต่อไป
สู้ต่อไปครับเช่า
ครับผม
ก็ตลอดไม่เป็นไร
ลุยอย่างเดียว
ได้สู้ได้
<chuckles>
จากอยู่คนเดียวนี่อยู่8 คนแล้ว
เออ
ลูกหลาน
ครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับก็นี่แหละครับอีกหนึ่ง
สู้ได้สู้ได้ ครับ เราขอบคุณพระอาจารย์ สมพรครับ
อืม
ที่ท่านดูแลประจำ
ทีมงานรัตนรังสี
ครับใช่
อันนี้ก็
แล้วก็ให้เฮียชลบุรีให้เครื่องฉายมาฉาย
อีกหนึ่งทีมงานของเรา อ๋อ
เฮียดำน้ำ
เฮียไหนครับผม
เฮียอยู่ชลบุรีครับ
อ่า
เฮียอะไรชื่ออะไรเนาะ
ลืมชื่อกันแล้ว เอ๊ะ
<laughs>
ทีมงานอะไรเนาะ
ถ้าเรามันนึกตอนแรกๆมันนึกไม่ออกถ้าหลังๆก่อนเราก็นึกออกอ๋อเฮียครับครับสุดยอดครับเฮียชลบุรี
เออ อื มๆๆๆๆๆแต่คุ้นอยู่คิดถึงอยู่เพราะว่าเฮียแกจะช่วยตลอดเลย
ครับ ครับช่วยครับพวกหนังไฟสันชอบมาก
อ๋อนี่คือเครื่องฉายก็ได้ของเฮียแกใช้เลย
ครับ ใช่ของเฮียใช้อยู่ทุกวันของแกของผมไม่ต้องใช้หรอกครับ <laughs> สุดยอดสบายเลยครับขอบคุณครับเจอกันครับสวัสดีครับ
ตัวใหญ่เลย <chuckles> สบายเลย อาโอเคขอบคุณด้วยครับผมโอ้เยี่ยมเลยครับผม